สวัสดีครับ Bible Before Breakfast คำทิพย์ประจำวันวันนี้ก่อนที่เราจะไปไหนมาไหนนะ เรา ทักทายก่อนผมเพิ่งรู้ว่าเมื่อวานเป็นวันหยุดนะครับ ที่เมืองไทยนะ คนไทยนี่เป็นคนสุภาพนะครับเราเป็นวันหยุดเนี่ยเป็นวันเรียกว่าสุภาพสุภาพทั้งนั้นเลยครับวันหยุดมาฆะนะครับ วันหยุดวิสาขะนะครับ แล้วก็วันหยุดอะไรนะ อาสา หะ อาสาหะนะครับ ก็เป็นวันหยุดของที่พูดครับคะนะครับแล้วมีฮะด้วยนะครับ ใครคิดอะไรออกอีกมีวันหยุดไหนที่เราสุภาพกันนะมาค่ะมาคะนะครับ มาครับวันหยุดมาครับบูชานะครับขอบคุณพระเจ้านะครับมีวันหยุดกันด้วย ก็วันนี้อยากให้เราลองปิดชื่อหัวข้อเรื่องนะเราคุณลองตั้งชื่อเองจากคุณอ่านพระคัมภีร์นะครับแล้วผมจะตอบคำถามที่น้องปอเขียนถามมานะครับ เป็นคำถามเกี่ยวกับเรื่องการรับใช้นะครับเรามาดูพระเจ้าพระเจ้าด้วยกันครับอาโมสบทที่7ข้อ12ถึง15วันนี้ไม่ต้องให้ใครอ่านให้ฟังนะเราอ่านกันเองนะครับ อาโมสบทที่7ข้อ12ถึง15บอกว่าอย่างนี้นะครับ พระเจ้าพระเจ้าวันนี้มาถึงเราข้อ12ถึง15บอกว่าและ อามาซิยาพูดกับอาโมสว่าท่านผู้ทำนายไปเสียจงหนีไปยังแผ่นดินยูดาห์ไปทำมาหากินที่นั่นและเผยพระวจนะที่นั่นเถิด อย่ามาเผยพระวจนะที่เบธเอลอีกเลย เพราะว่านี่เป็นสถานนมัสการของกษัตริย์และเป็นพระวิหารของอาณาจักร อาโมสจึงตอบอามาซิยาว่าข้าพเจ้าไม่ใช่ผู้เผยพระวจนะหรือลูกของผู้เผยพระวจนะ ข้าพเจ้าเป็นคนเลี้ยงสัตว์และเป็นคนดูแลสวนมะเดื่อ และพระยาเวห์ทรงนำข้าพเจ้าออกจากการติดตามฝูงแพะแกะ และตรัสกับข้าพเจ้าว่าไปสิ จงเผยพระวจนะแก่อิสราเอลประชากรของเรา ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระเจ้าเราขอพระวจนะพระเจ้าตอนนี้ในการพูดกับเราส่วนตัวสอนเราทุกคนอธิษฐานในพระนามพระคริสต์เจ้าเอเมน เอเมนนะครับคุณเห็นพระวจนะพระเจ้าไปแล้วอธิษฐานแล้วคุณคิดถึงหัวข้อเรื่องอะไรครับห้ามดูห้ามดู คุณจะคิดถึงเรื่องคนถ่อมใจไหมครับ คุณอาจจะต้องกลับไปอ่านอีกรอบนึงแล้วคุณก็คิดเอ๊ะมันไม่ใช่เรื่องคนถ่อมใจนะมันเป็นเรื่องผู้เผยพระวจนะใช่ไหมครับ มันเป็นเรื่องของอามาซิยามาคุยกับอาโมสครับ คุณรู้ไหมครับว่าอามาซิยาเป็นใครเราถอยขึ้นไปดูอีกข้อหนึ่ง อีก2ข้อนะครับ ข้อ10บอกว่าอามาซิยาปุโรหิตนะครับ อามาซิยาปุโรหิตอามาซิยาไปฟ้องกษัตริย์แล้วนะครับว่าอาโมสมาถึงนะพูดอะไรร้ายร้ายกับแผ่นดิน นะครับ แล้วก็อามาซิยาก็เลยมาบอกอาโมสว่าท่านผู้ทำนายนะครับเรียกอาโมสว่าท่านผู้ทำนายไปเสียจงหนีไปยังแผ่นดินยูดาห์เดี๋ยวคุณจะเดือดร้อนแล้วล่ะคุณมาพูดถึงกษัตริย์ยังไม่ถูกต้องเนี่ยจงหนีไปซะ ไปทำมาหากินที่นั่น ไปเผยพระวจนะที่นั่นอย่ามาเผยพระวจนะพระเจ้าที่นี่ ที่นี่มันเป็นที่ของกษัตริย์เป็นวิหาร คุณไม่ควรมาที่นี่ อาโมสตอบว่าผมไม่ใช่ครับ ผมไม่ใช่ลูกของผู้เผยพระวจนะด้วยผมไม่ใช่ผู้เผยพระวจนะด้วยผมเป็นแค่คนเลี้ยงสัตว์ เป็นคนดูแลสวนมะเดื่อและพระเจ้าพระยาเวห์นำผมออกมาจากการเลี้ยงสัตว์ และมาเผยพระวจนะครับ ครับพระวจนะพระเจ้าวันนี้มาถึงเราทุกคนครับ คนที่ถ่อมใจเอาคุณเขียนชื่อหัวข้ออย่าง นะครับคุณอาจจะบอกว่าเรื่องตัวตนที่แท้จริงก็ได้นะครับหรือเรื่องของ ผู้เผยพระวจนะคนที่พระเจ้าเรียก หรือจะใช้เรื่อง ตัวจริงของเรานะครับ อาโมสบอกว่าผมไม่ใช่ครับเราจำได้ไหมครับตั้งแต่ต้นเราบอกแล้วว่าอาโมสเป็นคนธรรมดา เป็นคนเหมือนพวกเราเนี่ยครับที่เขามีอาชีพของเขา แต่พระเจ้าเรียกเขาออกมาในการ เผยพระวจนะ และพระเจ้าใช้เขาใส่ถ้อยคำของพระเจ้าในปากของเขาเขาพูดตามที่พระเจ้าบอกเขา นะครับปุโรหิตมาเรียกเขาว่าท่านผู้เผยพระวจนะไปทำที่อื่นซะอย่ามาที่นี่นะที่นี่ฉันคุมอยู่เป็นเขตของฉันนะครับ อาโมสบอกว่าผมไม่ใช่ครับ แล้วพ่อผมก็ไม่ใช่ด้วยครับ ผมเป็นแค่คนเลี้ยงสัตว์ แต่พระเจ้าใช้ผมมาครับดังนั้นผมต้องพูดเรื่องนี้ นี่คือคนที่ทำให้คนอื่นเห็นว่าเป็นคนถ่อมใจได้ครับก็คือจริงๆแล้วเขารู้ว่าเขาไม่ใช่ครับเขาไม่ใช่ผู้เผยพระวจนะเลยเขาไม่ใช่ลูกของผู้เผยพระวจนะด้วยนะครับ แต่ว่าเขาเป็นคนที่พระเจ้าใช้เขามาเท่านั้นเองครับ ผมเห็นพระคัมภีร์ตอนนี้เป็นเรื่องของคนถ่อมใจครับ คนที่ ยินยอมให้พระเจ้าใช้ และคนอื่นก็จะเห็นอย่างนั้นด้วยครับคนอื่นจะเห็นอาโมสเป็นคนถ่อมใจครับแต่จริงๆแล้วอาโมสเป็นใครครับอาโมสก็บอกตั้งแต่ต้นแล้วครับว่าผมเป็นคนเลี้ยงแกะ ผมเป็นคนที่พระเจ้าใช้มาและพระเจ้าใช้ผมมาพูด นะครับแค่นี้ครับ คนใครๆก็เห็นแล้วครับว่าเป็นคนถ่อมใจ ผมคิดว่าวันนี้นะครับถ้าเกิดอยากจะ ตอบคำถามนะครับ สำหรับคนที่ถามมานะครับ ว่าวันนี้ มีงานเยอะนะครับแล้วก็ อาจจะติดธุระหรือมีอะไรบางอย่างมาทำให้เราไม่สามารถที่จะมีโอกาสปฏิบัติรับใช้พระเจ้าได้ ไม่เป็นไรครับ พระเจ้าใช้คุณทำอะไรทำสิ่งนั้นครับ แต่ความเป็นจริงก็คือว่า ถ้าวันนี้ผมบอกว่า ผมงานเยอะครับแล้วก็เมื่อวานมันวันหยุดนะครับวันมาฆะนะครับวันมาฆะ ผม ต้องไป ทำอะไรบางอย่างนะครับไม่ใช่ไปเวียนเทียนนะครับแต่หมายถึงว่าไปทำอะไรบางอย่างที่เป็นวันหยุดต้องไปใช้เวลานิดหน่อย ครับแล้วก็ไม่ได้มานะครับนั้นวันพรุ่งนี้ขอหยุดสักวันหนึ่งหรือวันเมื่อวานขอหยุดสักวันหนึ่งครับ ผมเชื่อว่า พี่น้องก็คงจะเข้าใจเนาะแล้วก็คงจะไม่เป็นไรวันนี้หยุดเฝ้าเดี่ยวได้นะครับ แต่ผมเชื่อว่า ถ้าผมหยุดสักวันหนึ่งเนี่ยพี่น้องจะขาดพระพรเนาะ <laughs> อันนี้ไม่ค่อยถ่อมใจครับหมายถึงว่าพี่น้องจะอาจจะโอเคก็อ่านพระคัมภีร์เองได้นะครับแต่ว่าถ้าหยุดสักวันหนึ่งพี่น้องคงคิดถึงเนาะ เราก็คงจะ เศร้านิดหน่อยนะครับดังนั้นไม่เป็นไรครับมาได้ทุกวันครับแม้พรุ่งนี้จะเป็นวันหยุดก็จะมาครับแล้วก็จะมาก่อนด้วยนะครับ อาจจะถ้าจำเป็นต้องหยุดก็จะพยายามหาเวลาทำ OT ครับทำเพิ่มนะครับบางวันคุณอาจจะเห็นผมไม่ได้หวีนะครับหน้าตายุ่งเหยิงนะครับก็เป็นช่วงเพราะว่าทำ OT นะครับทำงานหนักไปหน่อยหนึ่ง ขอพระเจ้าช่วยเรานะครับคนที่เป็นจริงๆนะครับ ก็คือเป็นตัวตนจริงๆ และเมื่อคุณเป็นคนที่ออกมาจากข้างใน คนก็จะเห็นครับว่าคุณเป็นคนถ่อมใจ และคุณถ่อมใจต่อพระเจ้าครับเพราะว่าเราเป็นใครเราเป็นแค่คนเลี้ยงแกะครับเราเป็นคนที่พระเจ้าเรียกเรามาและเราทำตามหน้าที่ของเราครับดังนั้นวันนี้ขอพระเจ้าที่จะสอนเราทุกคนครับและทำให้คนอื่นสามารถเห็นพระเจ้าในตัวเราได้ครับให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับ สิ่งที่พระเจ้า ให้ปรากฏในตัวเรา คนอื่นสามารถเห็นพระเจ้าจากตัวเรา และเรายังมีกำลังในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าอยู่ เราจึงอธิษฐานในพระนามพระคริสต์เจ้าเอเมน เอเมนนะครับขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรพี่น้องนะครับใครที่เวลาน้อยก็แวะเวียนกันมาเยี่ยมบ้างนะครับอย่าถึงกับขาดไปเลยนะครับแล้วเราพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ